อ่าโอเค สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ OMANTIME ว้ายไม่ได้พูดคำนี้สักหลายวันเลยเนาะประมาณกี่วัน ประมาณสี่วันได้เนาะโอ้คิดถึงมากเลยครับทุกคน แต่ต้องขอบอกนะครับว่าโอ้ช่วงนี้ผมเหนื่อยมากเลยนะครับ ว่าไหนแฟนผมต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วเดือนนี้ก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเลย คือแบบเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกก็เลยแบบมันไม่มีเวลานะทุกคน อืม ผมเองก็อยากจะอัดคลิปแหละแต่ว่าแต่ว่ามันไม่มีเวลานะ ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย อืม ก็คือดูแฟนแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ อ่า โคตรจะเหนื่อย อืม แต่ก็ต้องทำนะครับ อ่า อ่ะ แล้วผมก็ได้สร้างเพจแล้วนะ เพจกับเฟซ อืม เฟซนี่เป็นเฟซใหม่นะครับ คือสร้างไว้เพื่อทุกคนโดยเฉพาะเลย อ่า เพจก็เพจพิมพ์เล็กนะครับ เอ่อ ชื่อ OMANTIME พิมพ์เล็กครับผม คือพิมพ์ปุ๊บเจอเลย อ่า แต่ผมยังไม่ลงข้อมูลข่าวสารสารอะไรนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสร้างนะ อ่า เข้าใจตามนี้นะทุกคน อ่ะ อ่ะ แล้วมาวันนี้นะครับ เราจะมาสุ่มนักเตะ TOTW กัน ผมว่ามีตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งไง ผมก็เลยว่า เฮ้ย ไหนลองเอามาทำไอ้นี่หน่อยสิ เผื่อทุกคนจะอยากเอาไปไอ้ไอ้ตัวเนี่ยไปสุ่ม
บ้าเปล่า
ลิ้นพัน อืม ตัวที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือคนนี้เลย นี่ แฟรงกี้ เดยอง
Wow.
พลังงานสิบหลอด ขนาดเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้รีวิวเนาะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าน่าสนใจนะครับ ก็ตำแหน่ง ซี เอ็ม ผมมองว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยการส่งลูกก็พอใช้ได้อะไรพอใช้ได้นะครับ อืม ส่งลูกใกล้ส่งลูกไกล การเปิดบอลน้อยไปนิดนึง อ่ะ ก็คือเน้นส่งลูกอย่างเดียวนะครับ ความแข็งแกร่งก็น้อย น้อย <laughs> แต่ผมเอาไปเปรียบเทียบกับไอ้ตัวเก่าอันนี้ตัวเก่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวที่แบบเป็นการ์ดฟ้าฟ้าแดงอ่ะ อืม นะ ผมลองไปเทียบเปรียบเทียบดูแล้ว ก็คือมันใช้ใช้ด้วยกันได้นะครับ อืม ใช้แทนกันได้นะ อืม เหมือนเหมือนดีกว่าด้วย จริงๆ ความคิดผมนะ ถ้าใครเห็นไม่ตรงกันก็อย่ามาบ่นผมนะ <laughs> ส่วนใครไม่รู้ว่าไอ้การ์ดแดง การ์ดฟ้าที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไรก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู อ่ะ แต่ถ้าถามว่าตัวเนี้ย เอาไปเทียบไปตัวบอลโลกอะเทียบได้ไหม ผมบอกว่า ผมบอกเลยว่าเทียบไม่ได้นะครับ อืม จริงๆ เพราะว่าค่าพลังเขาต่างกันมากจริงๆนะครับ มา เดี๋ยวเราจะกดทีละหนึ่งครั้งกับสามครั้งนะครับ สับกันไป หวังว่ารอบนี้คงจะไม่เหมาตู้นะ เอ้า ไม่ต้องตกใจนะครับ มันวอล์กอยู่แล้วนะครับ อ่า ไป ยูเครน อาร์ เอ็ม ทีมอะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้โห แล้วชื่ออ่านโคตรยาก อะไรอะ โทซี่กัน กันเอ็นโคบ
สมองเบลอไอ้สัตว์ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
อ่า โคตรเท่ <laughs> โคตรจะมั่วเลย โคตร ผมโคตรมั่วเลย อ่ะ อ่ะ สามครั้ง ปึ๊บ หนึ่ง เราแสงอีกทีนึงนะครับ แล้วเราค่อยกดกัน ไป เจ้าหมีต้องไป ต้องไป ไม่วอล์กด้วย อะไรอ่ะ ปีทาโต๊ด <laughs> ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อ่า อ่านยากอ่ะ อืม แล้วเป็นนักเตะที่ผมแบบไม่ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะ จริงๆ ถ้า ถ้าคุ้นผมก็ ก็พอจำได้แหละ แต่นี่คือไม่คุ้นเลย โอเค ไม่วอล์ก ที เทลล่า เทลล่า อ่ะ สองที ผมมองว่าเป็นสุ่มแล้วก็คุ้มนะ เพราะว่ามันได้ฟรีเนาะ ก็คือเก็บ เก็บตั๋วมาสุ่มเฉยๆอะ สำหรับสายฟรีที่แบบเพิ่งเริ่มใหม่ก็เอามาสุ่มไปเล่นได้นะครับ ผมว่าก็ยังสามารถเล่นได้ถึงแต้ม เก้าแสนต้นๆน่ะ ไม่ก็ถ้าเล่นเก่งๆก็ขึ้นล้านได้เลยนะครับ อืม จะได้ไม่ต้องไปเปลืองซื้อ
Wow.
ซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้ตังก็หายากใช่ไหม อืม ถ้าแบบดักเวลาขายไม่เป็นน่ะ ก็คือหายากเลย ก็แนะนำให้มาสุ่มกันนะครับ สำหรับมือใหม่ แล้วก็มือเก่าก็สุ่มได้นะครับ เก็บไว้สะสม <laughs> อ่า แล้วทำไมไม่วอล์กเลยนะครับเนี่ย เออ ทำไมไม่วอล์กอะทุกคน สงสัยผมไม่ค่อยได้เข้ามาทำกิจกรรมมั้ง ก็เลย จี เอ็ม บอก เอ้ย เอ ดี นี้ไม่มีคนเล่น ก็เลยไม่วอล์กให้ผมนะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ไม่รู้จริงป่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ฝรั่งเศส โก อ่า ทีม ไอหยังไม่รู้ อ่า แมนเดนด้า ใช่ไหม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ แต่ชื่อนี้ผมคุ้นมากเลยอะ โคตรคุ้นเลย แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ก็เอาเป็นว่า ตามนั้นแหละ ชื่อที่ผมอ่านแหละ เมนเดนด้า อ่านไปอ่านมาจะเป็นมาแกงก้านะครับ <laughs> นี่ก็ไป อาร์ โอ วี ซะแล้วไง โอเค ไม่มานะครับ เดี๋ยวสี่ สี่หมื่นกว่าแต้มเองนะครับ ก็กดไปเลย กดทีละสองไป ก็คือดูทรงแล้วคงจะต้องเหมาตู้แหละ นะ โอเค บล็อกมา บาซ่ามาให้ชื่นใจหน่อยสิ บราซิล ซี ดี เอ็ม แอสตันวิลล่า อ่า ดักลานหลุย โอเค เก็บสะสมสะสม แล้วเผื่อเอาไปแลกนี่การเดินทางของฮีโร่ด้วยนะ อืม แลกได้นะครับ เพราะว่าใช้ได้เลย ปึ๊บ ไป มาออกมาอีกแล้วเออมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอซิมเฮน เฮ้ย เดี๋ยว ใครอะ ดอร์ทมุนด์ อ๋อ ฮอลแลนด์ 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 หรือฮอลแลนด์ <laughs> โอ้ ตาย ก็ต้องอ่านฮาแลนด์นะ จริงๆฮะ อุ้ย ขอโทษนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเด้ง ไป วอล์ก โอ้โห เขาลวกรัวเลยครับ จังหวะหลังนี่ก็คือ ผมสุ่มเกลือไปจะหมดตู้ใช่ไหม โอ้โห ยังไม่ใช่นะครับ แหม เห็น เห็นธงแล้วนึกว่าใช่ ทีมชาตินะ เนเธอร์แลนด์ อ่ะ อันนี้ต้องวอล์กแหละ ใกล้หมดตัว วอล์กเถอะ แบบฮอลแลนด์ ซี เอ็ม บาซ่าอย่างเงี้ย ไม่มาครับ นี่ก็ไม่มา อ่ะ ผมดูทรงว่าถ้ารอบนี้ไม่ออกก็คือต้องเหมาตู้นะครับ หนึ่ง ก็แซงสักสามทีนะ สอง แล้ว แล้วก็สามไปเลยครับ กดไปเลย มา ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ซี เอ็ม โอ้ โอซิมเฮน ชัดเลย โอซิมเฮน เย้ โอซิมเฮน โอซิมเฮน โอเค อ่ะ โอซิมเฮนกับซาก้านะครับ อืม ซาก้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดู stat เลยว่าใช้ได้ไหม อืม แต่จริงๆผมว่าพอเล่นได้แหละ อืม จริงๆนะ แต่ว่าพลังงานไหนดูใหม่สิ โอ้ พลังงานเขาให้มาเยอะอยู่นะ โอ้ ทำไปเล่นไป แค่ว่าไอ้ตัวปัจจุบันน่ะ กิจกรรมปัจจุบันน่ะ มันมีตัวที่ดีกว่านี้ไง <laughs> อ่า อุ๊ย เดี๋ยว โอ้ สุ่มไม่ได้ละ ติดหลงซะแล้วผมอะ อ่ะ ก็ได้สุ่มไปแล้วนะครับ ก็คือผมก็ต้องไปดองตัวมาสุ่มนะครับ เอ้ย ไปดองตั๋ว อืม ดองตั๋วมาสุ่มก็ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าได้แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ จะเทรนสักยี่สิบอ่ะ แล้วลองเอาไปเล่นดูนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนดูคำ คำสั่งของผมดิ คำสั่งของฉันน่ะ สิบคน ผมตั้งไว้แล้วผมไม่ได้เข้ามาประมาณ สามสี่ วันละ เฮ้ย ขายออกใช่ไหมเนี่ย เอา อ้าว หมดอายุ หมดอายุ นักเตะหมดอายุ อ้าว บูดแล้วสิ นักเตะผมบูดแล้วทุกคน
What the fuck?
<laughs> โอ้ อุตส่าห์ดีใจนะ นะ นึกว่าขายออก แหม ตั้งไว้ตั้งหลายตัว ขายออกหมดนี่ก็รวยนะ อ่า เดจอง เดจองเขียนไงวะ เดโจเงี้ย เขียนไปเดโจเดี๋ยวก็เจอนะ มั้ง อ่ะ ช่วงนี้ก็โทรศัพท์ช้านะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ นะ เดจอง เนี่ย ไอ้การ์ดนี่ไง ที่ผมบอกฟ้าแดงเนี่ย อืม เนี่ยผมมองว่าไอ้ตัว TOTW นี่มันแรงเหนือกว่านะ อืม จริงๆแล้วอ่ะ อืม ก็คือถ้าคนที่แบบคิดจะซื้อตัวนี้นะ ก็มาซื้อตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวที่สุ่มอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่มาซื้อดิ เอาไปสุ่มดีกว่า อืม ไม่ต้องเปลืองตังค์นะทุกคน เพราะว่า มันก็ค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าบอลโลกเนี่ย ผมบอกว่ามันเทียบไม่ได้นะครับ จริงๆ มันเทียบกันไม่ได้ จริงๆอะดูค่าพลังดิ ดูอย่างสปีดต้นสปีดปลายนะ การเปิดบอล การอะไร การแท็กเกิล โอ้ ดีกว่าเยอะนะครับ อ่ะ ส่วนคนที่จะซื้อแบบเป็น เอฟ ซี ของเดยองนี่ก็เอาไปซื้อเดยองนะครับ ผมซื้อแนะนำให้ซื้อตัวทีมชาตินะครับ อ่า เพราะว่าการ์ด TOTY ปัจจุบันก็ไม่มีเขาเนาะ อ่ะ ก็ถ้าจะซื้อก็ไปซื้อได้เลยนะครับ สี่ล้านกว่าบาทเอง ส่วนตัวนี้ ก็คือถ้าอยากเล่นก็ซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ อยากเล่นก็เอาไปสุ่มได้เลยนะครับ เหมือนกัน อ่ะ แค่พลังค่าพลังเขาน้อยกว่าแค่นั้นเอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะเป็นคลิปรีวิวนะครับ แต่ว่าก็ต้องช่วงนี้ก็เดี๋ยวน่าจะผัดนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ลงก็คือก็ต้องดูแลแฟนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ผมโพสต์ไปแล้วแบบ เออ ขอให้แฟนพี่หายไวๆครับ อ่า อันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อ่า ผมดีใจมากๆเลยที่แบบว่า อืม ยังมีแบบแฟนคลับให้กำลังใจนะ ผมเรียกเป็นแฟนคลับได้ไหม <laughs> อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามมีเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผม OMANTIME ขอลาไปก่อนนะครับ บายบาย จุ๊บจุ๊บ